คือ ไอ้คนที่นำเสนอเนี่ยฮะมันจะต้องพูดต่อหน้าที่ชุมชนได้ก่อนนะถึงจะนำเสนอได้ดีแต่การพูดต่อหน้าชุมชนเนี่ยครับ มันมีการพูดหลายทางเช่นการเป็นพิธีกรการเป็นวิทยากรการพูดแบบนักการเมืองการพูดแบบ ผู้บริหารนะครับหรือการพูดแบบเทคนิคการนำเสนอนะครับแต่เทคนิคการนำเสนอนี่ง่ายที่สุดละนะฮะผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะทำได้ดีด้วยทุกๆคน นะครับก็มี หม่อมหลวงเนี่ยฮะ เขาบอกว่า คนที่พูดเนี่ยจะขายได้แม้กระทั่งแกลบ นะครับแต่คนไม่พูดเลยเนี่ยแม้แต่ข้าวสารนี่ก็ยังขายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนี่เวลาเรา จะขายของเนี่ยนะครับ เราต้องกล้าที่จะพูดนะครับการนำเสนอก็เหมือนกันต้องกล้าที่จะพูดทีนี้มาดูความหมายนิดหนึ่งของการนำเสนอนะครับหรือ presentation นะครับก็คือ การถ่ายทอดความคิดเนี่ย ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยมีวัตถุประสงค์ แน่ชัดนะครับ ให้ผู้ฟังเข้าใจโดยมีเวลาที่จำกัด ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับในการนำเสนอเช่นการจูงใจการเสนอขายสินค้าหรือการอภิปรายอธิบายนะฮะหรือการสาธิตการสอนการแลกเปลี่ยนนะฮะหรือการรายงานหรือการบรรยายสรุปนะนี่คือวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นการนำเสนอเราต้องดูวัตถุประสงค์ แล้วเราก็เพื่อที่จะพูดให้ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ในเวลาที่จำกัดนะครับ เทคนิคในการนำเสนอแบบใหม่ก็คือ pay and learn ก็คือบวกกันเป็นเพลินเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า คนที่ สอนนะครับ หรือคนที่นำเสนอแบบวิชาการเมื่อการสอนอาจารย์สอนเนี่ยมันจะเบื่อ แต่คนที่มีลูกเล่น ไม่ว่าจะใช้สื่อ หรือการพูด ก็จะก่อให้เกิดการสนุกนะเพราะฉะนั้นนี่อับราฮัมลินคอล์นเนี่ยโอ้โหเป็น 300-400 ปีแล้วเขาบอกว่าคนเราเนี่ย ชอบสาระก็จริงแต่ในขณะเดียวกันก็จะชอบ บันเทิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่สาระบวกบันเทิง เป็นที่ชื่นชอบของคนในสมัยอดีตนะครับหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วนะครับ การนำเสนอก็เช่นกันนะฮะเราจะต้องมีการ สาระด้วยบันเทิงด้วยทีนี้การนำเสนอที่ดีเนี่ยมันควรแจ่มแจ้งแล้วก็จูงใจแล้วก็แก้วกล้าและร่าเริง พูดง่ายๆต้องมีครบเครื่อง ในตัวเองมันถึงจะได้ผลนะครับมันถึงจะได้ผล กระบวนการนำเสนอครับเตรียมตัว เดี๋ยวเราเมื่อกี้นี้เราเตรียมมาละ PowerPoint ใช่ไหมแล้วเขียนโครงร่างนะครับแล้วก็นำเสนอแล้วก็ มีการประเมิน ทุกครั้งที่นำเสนอเสร็จเนี่ย มันต้องมีการประเมิน เหมือนที่อีกสักครู่ที่ผมให้เราออกมา present ให้ดูหรือนำเสนอให้ดูเนี่ยมันจะต้องมีการประเมินนะว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหน การเดินบุคลิกภาพน้ำเสียง เป็นยังไง ดึงดูดไหม ดึงดูดให้คนอยากฟังเราไหมนะครับ ทีนี้มาดู โครงร่างการนำเสนอที่ดีเนี่ยมันจะต้องแบ่งออกมาเป็น3อย่างนะครับก็คือ ขึ้นต้นคือคำนำเหมือนเราเขียนเรียงความขึ้นต้นกลางแล้วก็สรุปหมายว่าขึ้นต้นนี่ต้องตื่นเต้น ต่อต่อต่อคือต้นตื่นเต้น กลางกลมกลืนกลมกลืนกับ คำนำและกลมกลืนกับ สรุปนะครับ สรุปจบก็คือจจจจบจับใจ หมายว่าไงฮะจบนี่เราต้องทิ้งท้ายให้ผู้ฟังเนี่ย เกิดความประทับใจ นะไม่ใช่แบบจบเรียบๆวันนี้ดิฉันก็มีแค่นี้แหละค่ะแล้วก็ลงไปแล้วผู้ฟังก็บอก เพียงแค่นี้แค่นี้ยังแค่นี้ ถ้าแค่นั้นแค่นั้นจะแค่ไหน เพียงแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจ ถ้าแค่นั้นแค่ไหนจะขาดรอนทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสรุปจบเนี่ยมันจะต้องจบแบบประทับใจอะครับ ให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดการ ประทับใจ นะครับซึ่งมันจะแบ่งสัดส่วนเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นต้น 10% หรือ 15% นะครับไอ้ตรงกลางเนื้อหา 80% และสรุปจบก็ประมาณ 10 ถึง 15 นะ 15% นะครับ